โลกที่แสนสงบสุข ดินแดนแห่งเวทมนต์ หลากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยร่วมกัน ณ อาณาจักรดวงดาวที่สว่างไสว องค์หญิงผู้หนึ่งยืนรับลมอย่างเช่นเคย แต่วันนั้นมีสิ่งแปลกไปจากเดิม สิ่งที่ทำให้เธอต้องตกตะลึง สิ่งที่ทำให้เธอไม่สามารถละสายตาจากสิ่งที่เห็นได้
ฉันได้มองไปเบื้องล่าง เห็นคนที่กำลังร้องและเต้นบนเวที เห็นแสงสปอตไลท์ระยิบระยับ เห็นผู้คนมากมายถือแท่งไฟหลากสี ได้ยินเสียงเพลงที่ดังเป็นจังหวะ ช่างเป็นภาพที่มองแล้วรู้สึกสนุก ช่างเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ ตอนนี้หัวใจของฉันเต้นระรัว อ่า อยากจะเป็นแบบนั้นบ้างจัง ด้วยการสนับสนุนจากท่านพ่อและท่านแม่ ทำให้ฉันมีวันนี้ วันที่ฉันจะทำตามความฝัน <laughs> จะมีคนดวงดาวมาดูกี่คนกันนะ ตื่นเต้นจัง <laughs> เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย สา ไลฟ์บัวหาจีเมโย